สู่ลูกสู่เต้ากินแล้วเด้อค่ะ
ได้แล้วได้แล้วเอาตอนมันลง
คุณยายกับคุณแม่มนกำลังสิซอยกันตำบักฮุ่งให้สารพันกินมื้อนี้มาซ้อมสารพันอยู่วัดค่ะพี่น้อง
ได้ยินเสียงสารพันบ่เนาะ
สวัสดีค่ะแน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องยายเรากำลังสิฝานบักฮุ่งตำสู่สารพันกินตำบักฮุ่งกับหยังล่ะยาย
ตำบักหุ่งกับผักกะแยงกับบักเขียคืน
ใส่ผักกะแยงยกมาให้
แล้วก็ นี่เด้ผักกะแยง
ยกให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ
ผักกะแยงแล้วก็
อิหยังล่ะนะ
เกษตรค่ะ
ผักเกษตรผักกฐิน
เกษตรทั้งกฐินพร้อมค่ะ แล้วกันหนึ่ง อันนี้บักลามันที่ถุงสิไปต้อนยาย เท่านี้ล่ะค่ะ
เอา ฝานหน้าที่แม่เฮ็ดให้ลูกกิน
ลูกข้าน้องสารพันแม่เลยสิเฮ็ดให้ลูกกิน
บรรดาลูกร้องสารพันแม่เป็นผู้เฮ็ดให้กิน
จ้ะ แล้วแต่สิแซ่บบ่แซ่บแม่เป็นผู้เฮ็ดแม่แซ่บแม่นี่ล่ะ บักฮุ่งต้นนี้ก็ตำแซ่บเป็นตะนายเด้พี่น้อง ตำใส่บักกอกใส่บักนาวใส่บักเขียคืนพร้อม มาแล้วย่ำนี่นี่ บ่ได้หาแนวพ่อแนวหันเด้ อันธรรมดา
เทิงฟังซ้อมสารพันเทิง ตำบักฮุ่งฝานบักฮุ่งตำนำค่ะพี่น้อง
ลูกสาวข่อยกะร้องสารพันสามสี่สาวนี่แล้วก็เมื่อยเลยแม่เลยอยากตำบักหุ่งให้ลูกกินไปสละ
ได้ได้บักค่ะพี่น้องได้เวลาตำสู่ลูกสู่เต้ากินแล้วเด้อค่ะ
ได้แล้วได้แล้วเอาตอนมันลง
คุณยายกับคุณแม่มนกำลังสิซอยกันตำบักฮุ่งให้สารพันกินมื้อนี้มาซ้อมสารพันอยู่วัดค่ะพี่น้อง
ได้ยินเสียงสารพันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ใส่หยังแน่ล่ะยาย บักส้ม
ส้มบักนาว ส้มบักกอก
ส้มบักนาว ส้มบักกอก
เจ้าคืนเขาบ่มี
ผงนัวใส่แล้วไป
ผงนัวก็ใส่แล้ว ย่านแต่เค็มนั่นล่ะ เค็มเอาคืนบ่ได้เด้บาด ทานฟังเลยบาด
อันนี้แม่นผักกะแยงค่ะพี่น้อง กะสิส่ำฝีมือผู้เฒ่าตำแล้วเนาะค่ะ แซ่บบ่แซ่บกะอดสา ผู้ร้องกะร้องไป ผู้ซ้อมกะซ้อมไป ผู้ตำบักหุ่งกะตำไป สองคนร่วมแรงร่วมใจกันตำบักหุ่งพี่น้อง จักสิออกมาเป็นแบบใดล่ะ
พอแล้ว
ซิมกันนะยายมุ่น แซ่บบ่ยาย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เอาแซ่บก็ยกโป้ แต่ยายสิยกนิ้วชี้จังใด <laughs> กวาด กวาด กวาดใส่จานบาดนี้ สารพันกำลังสิร้องลงแล้ว
อวยไปทางพุ้นแน่ ผู้ฟังก็นอน ผู้ร้องก็นอน อวยไปทางพุ้นแน่ค่ะ นอนลงดิ
สารพันก็ใกล้ซ้อมจบลงมาแล้ว มาเด้อสารพันมากินข้าวเด้อ ม่วนหนุ่ยปุ้ยล่ะค่ะพี่น้อง
เอาบ่น่ะ อันนี้
มีหยังล่ะยายน่ะ
เอา เอา เอา
ยกให้พี่น้องเบิ่งกันนะยาย ยกมาใกล้ๆ กันนะ โอ้ย เฒ่า ได้มาแต่ไสล่ะยาย บ่แม่นขี้ไคน้ำติ
ไคก็สิไคตัว เอามาแต่ตลาดวันพุธพุ้นล่ะ
เอามาซื้อมาแต่ตลาดติ
มากินกับตำบักหุ่ง
เอาบาดนี้ตำแล้วก็บ่ทันได้เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามากิน แต่ว่าตำแล้วกินก่อนเด้อบาดนี้
กินก่อนเด้อบาดแม่กินก่อน
อ๋อ ใส่ผักกะแยงกันนะยาย ผักกะแยงกับกันนะ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ยาย โอ้
กินผักกะแยงแซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องอยู่ทุ่งนาเฮาบ่อึดบ่อยาก ยามตำบักหุ่งอย่าลืมเด้อผักกะแยงเด้อนี่
แซ่บคักแม่นบ่
แซ่บคักค่ะ เบิ่งเด้อ เอาอีกแค่คำก่อน แซ่บเลยปะ
ยกโป้ยาย ชื่อ โอเคค่ะ ลาวย้านลูกเต้ามาญาดกิน อย่างน้อยๆ กูเป็นคนตำ กูต้องกินก่อน ว่าซั่นลาวว่า ค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันกับยายแหววคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ยคุณยาย
สวัสดีค่ะ ยายข้าหิวข้าวเลยบ่ได้
ค่ะ แซ่บบ่ค่ะ
ตำบักหุ่งนะจ้า
ผู้หนึ่งเป็นผู้ป้อน ผู้หนึ่งเป็นผู้ป้อน ผู้หนึ่งเป็นผู้อ้าปากครับ
โอ้ย เป็นบาดพยาแท้บ่ แต่เป็นจ้า แซ่บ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 จ้า มาเด้อพี่น้อง บ่ได้กินตำบักหุ่ง
ค่ะ
หิวข้าว
อันคำพีร์ก็สิสะใส่ประมาณนี้นะคะพี่น้อง สารพันได้เวลากินข้าวเที่ยง